ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมนะครับช่องอธิภัทร นนทภาครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชม มาขออนุญาต ระดาแคคตัสของอาจารย์พิมพ์นะครับมาดูวิธีการผสมเกสรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะทำอย่างไรตามไปดูกันเลยครับ
เป็นแบบตอนแรกเป็นลายเส้น อยากได้
อาจารย์พิมพ์ทำอะไร กำลังจะ
ผสมเกสรค่ะ
ผสมเกสรโอเคนะครับวันนี้พาไปดูผสมเกสรครับเดี๋ยวดูกันเลยนะครับอาจารย์พิมพ์ทักทาย FC หน่อย
สวัสดีค่ะช่องพิมพ์ระดา365นะคะยินดีต้อนรับค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ขออนุญาตเยี่ยมชมสวน แปลงแคคตัสอันสวยงามแล้วก็ดูวิธีการผสมเกสรนะครับตามไปดูกันครับ
ได้ตามสบายเลยค่ะ โซนทางด้าน อันนี้อุปกรณ์ใช้อันนี้ก็ได้นะคะ อันนี้โฟเซต ดอกแดงดอกชมพูเข้มจะเรียกว่าดอกแดงนะคะ ดอกแดงเอาเป็นแม่ ปกตินะคะสิ่งที่ได้ก็คือดอกจะเหมือนแม่ทรงจะเหมือนพ่อเพราะฉะนั้นทรงถ้าเราอยากได้ทรงสวยๆ เราก็เอาทรง อย่างเช่นทรงสวยนะคะป้อมแบน และก็อยากได้เป็นอะไรคะ อยากได้เป็น เต่านะคะ
ที่เขาเรียกเต่าใช่ไหม
ใช่ อยากได้เต่าเราก็เอาเกสรตัวผู้จากเต่ามาใส่ดอกแดง เราก็จะได้รูปเปอร์เซ็นต์นะคะสูงก็คือจะได้ทรงเหมือนพ่อทรงเหมือนเต่าแล้วก็ดอกก็จะแดงด้วย
ไม่ใช่ทรงอย่างแบดนะ
แซดยังบ่อยเธอไม่รัก เราต้องแหวกเอา <laughs> เกสรตัวผู้ข้างใน โอ้ห่วงเกสรด้วยค่ะมีน้อยมากเลยนี่เกสรตัวผู้ ในนี้เห็นไหมคะ มีนิดเนี่ยนะคะเอามาใส่เกสร อันนี้เห็นเกสรตัวเมียไม่ชัดใช่ไหมครูพีนี่เกสรตัวเมียเนี่ยพี่มาดูเนี่ย เกสรตัวเมียจะเป็นสีชมพูตรงกลางนะคะ ส่วนไอ้สีเหลืองๆนี่คือเกสรตัวผู้ค่ะ เนี่ยอันนี้ทรงก็สวยเว้าด้วยค่ะเอาไปใส่ได้ ดอกชินดอกจะให้เหมือนแม่ อ่ะเราเอาวีก่อน อันนี้วี อันนี้วีเนาะเอาเป็นพ่อได้ค่ะวีแล้วก็ไม่สูงมากป้อมๆแล้วก็อันนี้แบนๆนี่เป็นแบนก็ได้ค่ะทรงแบน ถ้าดอทธรรมดาดอทดอทก็คือจุดเนี่ยค่ะ จะเรียกว่าแอคทิเลียสธรรมดานะคะ ถ้าดอทใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะเรียกว่า super dot ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เป็นใหญ่ก็เรียกว่า dot super นะคะ อันนี้ super V เนี่ย V เริ่มออกแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาชอบทรงแบนๆกันนี่เริ่ม V ออกเลยค่ะนะ V ค่ะ V ออกรอบข้าง ลายก็จะเหมือนพ่อค่ะโดยส่วนมากลายของต้นอันนี้ก็ V ค่ะ ผสมเลยนะเอาอย่างรวดเร็วว่องไวเลยได้ปะอันนี้ก็ดอกชินค่ะชินโชวะนี่ดอกชินชัดเจนเลยดอกชินนะคะ ที่ว่าชินคืออะไรดอกเป็นฝอยๆแบบนี้ค่ะ ซื้อมาเหรอแพงมากค่ะ <laughs> ไม่อยากบอกเลย
อันนี้ราคาเท่าไหร่ บอกหน่อยประมาณ
เดี๋ยวนะ
ราคานี้ให้เผื่อหลายๆท่านสงสัยว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้มันราคาเท่าไหร่
ตอนซื้อราคาสูงค่ะโอ้คุณพี่ จะบอกว่า ต้องไปดูในไลฟ์สดจำไม่ได้
หลักร้อยหรือหลักพัน
ถ้าแพงๆก็จะพันกว่าค่ะคุณพี่ ถ้า ตอนที่มันขึ้นราคาสูงๆนะเนี่ยถ้าขายตอนเนี้ยถ้าเกิดแบบไลฟ์สดเนี่ยนะคะแล้วเป็นดอกชินเนี่ยแล้วก็ทรงสวยออกดอกด้วยก็จะราคาสูงนิดนึงนี่ ส่วนตัวนี้ก็คือ5ภูแทรกค่ะครูพี อันใหญ่มากเลย present ก่อน5ภู1 2 3 4 5ค่ะ5ภูเห็นไหมคะ1ภู2ภู3ภู4ภูแล้วก็แทรก5ภูแทรกสวยแบบสมมาตร
อ๋อมันมี5ภูใหญ่หรอครับมันมีแทรกเข้ามา
ใช่เขาเรียกว่า5ภูแทรกค่ะ
อ๋อ
อันนี้6ภู1 2 3 4 5 6
6ภู มี5ภูแทรก6ภูแทรก
ถ้ามีภูเฉยๆอะ6ภูอะถ้าไม่มีข้างๆเนี่ยเขาจะไม่เรียกว่าแทรก อันนี้ก็แทรกแทรกแต่ว่าแทรกไม่หมดทุกอันเห็นไหมปกติถ้า5ภูธรรมดานะคะก็มันแบบเนี้ยมันจะไม่มีแทรกแต่ฝั่งเนี้ยเขาเรียกว่าแทรกก็คือมีภูแทรกขึ้นมา อันนี้5ภูแทรกเนี่ยสวยสมมาตรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแทรกทุกอันเลย ลายใกล้เคียง นี่ว้าว star shape เนี่ยกำลังออกพรุ่งนี้เลยเนี่ย
ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะ
ว้าว star shape
เวล star shape
ใช่
ตัวนี้เขาเรียกเวล star shape พรุ่งนี้ดอก
น่าจะบาน
บานพอดี เวล star shape
star shape นะคะแล้วก็เตี้ยๆป้อมๆสวยมากเลยค่ะ
เวล star shape
อ่ะผสมละ
ผสมนะครับ
อันนี้ยังไม่บานเนี่ยชินโชวะดอกแดงด้วยค่ะ
ชินโชวะ
<laughs> ตอนซื้อมา 1,500 ค่ะ
ตัวนี้ราคา 1,500 ตัวนี้
ราคา ดอกมันดอกแดงค่ะ ก็เลยแพง
ซื้อมาถึงปีหรือยัง
โอ
โอ้น่าจะปีแล้วมั้งตอนน้อยๆอยู่
้ 2 ปีแล้วละมั้งคะ
ตอนนี้ก็คง น่าจะหลักหลายพันอยู่ ตัวนี้นะ
มันเป็นไม้สะสมนะคะ แล้วแต่ความชอบใช่
เป็นไม้สะสม
สมมุติว่าเขาเห็นอันนี้ อันนี้ นี่ขายไหม
นี่ครับ
ซื้อเท่าไหร่
ดูหลากหลายเยอะแยะมากมายเป็นของสะสมครูพิมพ์เขานะครับ
อะไร
มีคนถามว่า อาจารย์พิมพ์ขายไหมครูพิมพ์หัวเราะ <laughs> นี่ครับทั้งหมดนะครับ มีด้านหลังอีกนะครับ
ชอบเลี้ยง ลืมบอกค่ะ เนี่ยต้นเนี้ย เป็นพ่อมาหลายพันแล้วค่ะ เป็นพ่อมาหลายต้นเขาแจกลูกด่างดีมากเลยนะคะ นี่คือแม่เขาใช่ไหมเหมือนด่างน้อยๆนะคะ เขาด่างนะ แต่ว่าลูกนี่ดูลูกเขาครูพีเห็นไหมคะ
เห็น
เนี่ยลูกเขาด่าง เนี่ยลูกเขาทั้งนั้นแล้วรุ่นเดียวกันที่เพาะเดี๋ยวนี้
นี่พวกนี้ลูกเมื่อกี้นี่ลูกที่ด่างๆ
เนี่ยอะไรเห็นไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูเนี่ยเห็นไหมด่างๆทั้งนั้นเลยนะนี่คือลูกเขา
อ๋อนี่ลูก
เนี่ยลูกเขาลูกต้นนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ พอเขาผสม อินโดเอสโซเขียวอ่ะเขาก็จะแจกลูกด่าง อันนี้เป็นพ่อแม่รุ่นแรกเลยค่ะเขาแจกลูกด่างดี จำได้ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย
อันนี้เป็
นี่ก็ด่าง นี่ด่างกราฟค่ะ
นด่าง กราฟอันนี้เขาเรียกกราฟนะครับเนี่ย
นี่กราฟ กราฟใช่ กราฟจะต่อ
เขาเรียกกราฟคือใช้ตอสามเหลี่ยม มากราฟเพื่อที่จะให้เขา ตัวนี้เขาจะกินน้ำเลี้ยงจากต้นตอเนี่ย
โอเคหนุ่มเบยละ
อันนี้ก็พาทุกท่านนะครับมาดูวิธีการผสมเกสร
เอาพ่อสวยๆก่อนเอามาใส่ โอ้ อันนี้5ภูเนี่ย5 ภูแล้วเอาพ่อ5ภูไปผสมกับวี
อันนี้ ครับ
เอาวีมาใส่5ภู
ครับครับ
เราก็เลือกต้นสวยๆเป็นพ่อ
ครับ ครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม
ถ้ามันหลุดอะไม่ติดอะไอ้มันไม่ติดกับไอเนี้ยเราก็ใช้อันเนี้ยค่ะป้ายให้มันติด
ใช้ผู้กัน เขี่ย อุปกรณ์เราก็มีแหนบกับผู้กัน
ใช่บางอันเขาจะมีแหนบแบบงอเขี่ยแต่หนูชอบผู้กันมากกว่า มันจะฟ
มันลงได้เยอะเนาะ
ุ้งๆ ใช่ เราต้องเลือกอันสวยๆก่อน เอามาใส่
อันนี้โรงเรือนต้องเป็นโรงเรือนแบบปิดนะครับ ไม่ใช่เปิดนะครับในโรงเรือนนี้ปิดหมดเลย เดี๋ยวแพลนให้ดูโรงเรือนเนี่ย โรงเรือนปิดหมด แมลงเข้าไม่ได้ นี่ก็หลัง
เอาด่างไปใส่
คากันฝน
เอาด่างไปใส่
นี่ครับ
ด่างไปใส่5ภู เอา5ภูมาใส่ด่าง เอา5ภูไปใส่ 5ภูไปใส่วี ไปใส่ชิน
มือก็ยังไม่ดีนะอาจารย์พิมพ์แต่ก็ต้องทำเพราะว่า
เสียดาย
เสียดายจริงๆแล้วถ้าอาจารย์พิมพ์ปกติดีๆมันก็จะได้เยอะกว่านี้อยู่
ถ้าผสมกลางวันจะผสมง่ายกว่านี้เพราะดอกมันยังไม่หุบค่ะครูพี อันนี้ดอกขนนกนะคะเนี่ย ดอกขนนก1 2 3เพราะว่าขนนกก็คือเหมือนปลายขนนกอะครูพีเห็นไหมคะ มันจะใหญ่ๆกว้างๆเนาะมันจะกระจายกระจายเนาะ
ครับครับ
อันนี้ดอกชินอันนี้ดอกธรรมดาดอกชิน
ดอกธรรมดาดอกชิน
ดอกขนนกก็คือแบบ
ดอกขนนก
เหมือนขนนกอะค่ะ
แน่ มันบานมาออกมาหน่อยเนาะ
ใช่
ครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะครับ อันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับไม่ได้อ่านคอมเมนต์เนาะเพราะว่าผมก็ถ่ายวิดีโอ ส่วนอาจารย์พิมพ์ก็
<laughs>
เดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์ย้อนหลังนะครับเดี๋ยวผมปิดคลิปก่อน
ค่ะครูพีอันนี้ยังผสมไม่ได้
มันยังไม่บาน
ครูพีขึ้นคลิปกี่โมง
2 ทุ่ม
2 ทุ่มนะคะ วันนี้เหนื่อยจัง
ก็ไลฟ์สด 2 ทุ่มเหมือนเดิมครับ
วันนี้เหนื่อยจังเลยค่ะครูพี
วันนี้ไม่ได้ไปไหน
หนูดิ
อาจารย์พิมพ์ก็อาบน้ำนอน
เนี่ยแล้ว เดี๋ยวนะ เฮ้อันไหนยังไม่ได้ใส่
<laughs> ใส่เข้าไปเลยให้มันขึ้นเลย
ด่างถ้าผสมแบบเอาด่างเป็นพ่อเป็นแม่เอาด่างไปกับวี
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นลูกอันไหนหรือรอมันโต
ปกติอะ เมื่อก่อนเนี่ยจะทำแท็กค่ะจะทำแท็กหมายถึงว่าเอานี้ผสมกันเนี้ยแต่อันเนี้ยมันเยอะเราก็หลายใจ แต่ว่าต้องการความหลากหลายไงคะครูพี
เสี่ยงเอาว่ามันจะได้อะไร
ใช่ใช่พวกนี้เขาต้องลุ้นทั้งนั้นเลยค่ะแต่ว่าเราจะเอาตัวสวยๆนี่พวกนี้อันนี้ต้องแหวกค่ะครูพีไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ผสม
เพราะว่า กระบองเพชรเนี่ยยิ่งแปลกยิ่งสวยยิ่งพิการยิ่งสวยครับ
เอสโตนะคะแต่ละต้นเขาจะไม่เหมือนกันเลยค่ะครูพี หมายความว่า รูปทรงแล้วก็หน้าตาเขาแทบจะไม่เหมือนกันเลยค่ะ ชึบชึบชึบเอาด่างมาใส่ต้นนี้หน่อย ใส่เกสรตัวผู้ ใส่เกสรเอาเกสรตัวผู้มาใส่เกสรตัวเมีย อันนี้ลายเส้น เอสโตเนี่ยนะคะจะดังมากเลยในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็จะแพง เอสโตพันธุ์นี้นะคะพันธุ์ที่ไม่มีหนาม
มันจับง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ ลูกเด็กเล็กแดงก็เลี้ยงได้ค่ะ
ใช่มันไม่อันตรายอ่ะคำว่าอันตรายก็คือ
ไม่มีหนาม
มันไม่มีหนาม
ปกติกระบองเพชรจะเป็นหนามใช่ไหม
ใช่
พอแล้วมั้ง เหนื่อยละ <laughs> เหงื่อเต็มตัวเหงื่อเนี่ยเห็นไหมเช็ด เหงื่อเต็มเลยครูพีพอแล้วเนี่ย ชอบมากเลยยิ่งต้นใหญ่เกสรเขาก็ยิ่งเยอะค่ะเกสรตัวผู้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้อย่างดี ตอนนี้ก็คือเรามองต้นไหนที่แบบว่าเราจะเอาไว้พันธุ์นะเราก็จิ้มเข้าไปเยอะๆค่ะ
ครับ ครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องอธิภัทร นนทภานะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องครับช่องพิมรดา365นะครับช่องที่ ดูแล ทำเกี่ยวกับแคคตัสนะครับวันนี้มาขออนุญาตช่องพิมรดานะครับเจ้าของ สวนแคคตัสนะครับ ก็พาท่านผู้ชมนะครับมาชมบรรยากาศยามมืดๆนี่แหละพอดีเพิ่งเลิกงานมานะครับผสมเกสรครับจริงๆต้องผสมตอนกลางวัน แต่ว่ากลับมาเย็น ก็เลยต้องได้ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ
มันจะผสมไกลๆเลยยกมาสองต้น